เดินตามหลังไปนะไม่ต้องตีคู่เจ้าที่นะ
ตามครับตามอยู่ครับพี่แต่ภาพจะมัวนิดนึงนะครับเพราะใส่ถุงไว้ ใส่ซองเอาไว้นะครับ
อยู่บริเวณหลังแนวของ ตำรวจนะคะเพราะว่า
กดดันกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนนะครับ ครับแล้วพอกดดันเสร็จก็ค่อยมากลับมาตั้งแนวระยะเหมือนเดิม
เบื้องต้นตอนนี้นะฝั่งนี้ก็ยังมีกลุ่มผู้ชุมนุมเล็กน้อยนะครับ ที่นะครับ และสั่งให้ กลุ่มมวลชนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ให้ต่ำลงนะครับ เนื่องจากตอนนี้ตำรวจนะครับ จะกระชับพื้นที่ และจะ เริ่มที่จะ สั่งการนะครับ ให้สื่อนะครับพยายามอยู่ในที่ตั้งนะครับไม่ขยับเนื่องจากเป็นยุทธวิธีของตำรวจควบคุมฝูงชนจะเห็นได้ว่า ทางขวามือนะครับก็จะมีรถโน่นะครับจอดอยู่
การกระทำของท่านตรงนี้นะครับผิดตามมาตราฉุกเฉิน
ตอนนี้นะครับเป็นการนะครับนี่ก็เป็นการ
เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับพื้นที่กรุงเทพมหานครเป็นที่ควบคุมสูงสุด ห้ามมีการทำกิจกรรม อันอาจสุ่มเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดครับของโควิด สิบเก้า ขอให้ยุติกิจกรรมแยกย้ายเดินทางกลับนะครับ การกระทำของท่านตอนนี้นะครับผิดทั้งพรกฉุกเฉินในเรื่องของความมั่นคงนะครับ
ไปไม่ได้
โรคภัยนะครับและเรื่องของการนะครับทำลายทรัพย์สินของทางราชการ การที่การนะครับทำลายแนวกั้นทำลายทรัพย์สินทางราชการ วางระเบิดปิงปองนะครับระเบิดขวดนะครับ เป็นการสร้างการให้เกิดความวุ่นวายเกิดขึ้น
เป็นรถของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ ได้เดิน มีนายเดียวนะที่อยู่ตรงนั้นนะครับ ไปก่อนเลย
ไม่ต้องกังวลเลยครับไม่ต้องกังวล
ครับซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่นะครับขอความร่วมมือ
ครับ
เข้ามา
ขอเปิดพื้นที่ด้านหน้านะครับสถานการณ์รักษาความเรียบร้อยครับขอความร่วมมือด้วยครับพี่
จะต้องขออนุญาตในการที่จะปฏิบัติ
อย่างที่ท่านทราบครับพื้นที่ด้านหน้านะครับอันตรายสำหรับพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนทุกท่านขอท่านท่านทุกคนนะครับ ด้านซ้ายมือผมนะครับเชิญเลยครับ
การ อะไรเกิดขึ้นอีกผมจะรายงานข่าว
การสะพานครับสื่อครับเดี๋ยวครับเลยครับเดี๋ยวผมอยู่
แล้วคือช่วยสร้างความข้ามให้ผมนะครับ วิ่งจากผมไปแป๊บเดียวพื้นที่ตรงนี้มันไม่ปลอดภัยนะ ความร่วมมือเดี๋ยวข้ามวิ่งไปแป๊บเดียวนะขอความร่วมมือเลยเพราะตรงนี้มันอาจจะโดนลูกหลงได้ต้องขออนุญาตจริงๆพี่ขออนุญาตครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากผมเล่นกด
ขวาเลยพี่ออกขวาเลย
คนขอข้ามเลยครับข้ามเลยข้ามคนทางเท้าทางซ้ายมือครับพี่ขอความร่วมมือครับขอบคุณครับ ข้ามเลยครับพี่ข้ามเลยครับนะครับ
สื่อมวลชนครับสื่อมวลชนครับ ครับครับครับขออนุญาตครับ
และเมื่อกี้มีอัปเดตขึ้นหน้ามานะครับ ตอนนี้นะครับทางไฮโซลูกนั้นนะครับตัวนี้ถูกส่งไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมิชชั่นเรียบร้อยแล้วนะครับเนื่องจากถูก
พี่เสครับรองกฤษณะที่ให้สัมภาษณ์บริเวณนี้นะครับ
ครับถ้าพร้อมแล้วแจ้งนะครับ
ทางคุณตำรวจนะครับ ท่านรองกฤษณะนะครับผมก็ได้มีการจะให้สัมภาษณ์นะครับกับสื่อมวลชน ก็นับว่าเป็นการสัมภาษณ์นะครับ
ย้อน
ครับพร้อมไหมครับขออนุญาตครับครับ ขออนุญาตรายงานสรุปสถานการณ์การปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ในช่วงเย็น ของวันนี้นะครับ จากที่มีการประกาศเชิญชวนให้มีการร่วมชุมนุมช่วงเวลาตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นมาณบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ กลุ่มผู้ชุมนุมได้รวมตัวกันประมาณบ่ายสองโมงครึ่งนะครับเป็นต้นมานะฮะหลังจากที่มีการรวมตัวกันแล้ว ได้ จัดกิจกรรมนะครับมีการเผานะครับผลไม้นะครับ บริเวณ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับเพื่อเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์หลังจากนั้นแล้วนะครับเวลาประมาณ สี่โมงกว่าๆนะครับได้เริ่มนะครับเคลื่อนพลจากบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับมามุ่งหน้าบริเวณแยกดินแดงที่ท่านเห็นอยู่ปัจจุบันนี้นะครับ มาบริเวณสามเหลี่ยมดินแดงตรงนี้นะครับกลุ่มผู้ชุมนุมได้เริ่ม ขว้างปาสิ่งของนะครับโยนระเบิดปิงปองนะครับใช้ ยิงด้วยกระสุนลูกแก้วนะครับลูกอิฐนะครับก็เป็นอาวุธที่ได้เตรียมมาที่ใช้ในการ ปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการประกาศเตือนให้ เลิกการชุมนุมนะครับแล้วก็เลิก การสร้างความวุ่นวายขึ้นใน บ้านเมืองนะครับเจ้าที่ตำรวจได้ ประกาศเตือนหลายครั้งนะครับกลุ่มผู้ชุมนุมก็ยังยังคงปักหลักอยู่นะครับไม่ไม่ล่าถอยไปนะครับเจ้าที่ตำรวจจึงมีความจำเป็นต้องเริ่มบังคับใช้กฎหมายโดยการใช้ กระสุนยางนะครับแล้วก็การใช้ก๊าซน้ำตาก็เป็นไปตาม มาตรการที่ได้ดำเนินการมาโดยตลอดครับ
แล้วตอนนี้ถือว่าสามารถควบคุมพื้นที่ได้ทั้งหมดร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยัง
ยังยังตอบไม่ได้ครับเนื่องจากว่าเมื่อช่วงเย็นนะครับผู้สื่อข่าวที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ก็เห็นอยู่แล้วว่าเนื่องจากว่ามีฝนตกลงมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับตอนนี้ฝนก็เริ่มเบาลงนะครับทางกลุ่มผู้ชุมนุมเองก็ยังคงมีการขว้างปาสิ่งของโยนประทัดยักษ์เข้ามานะครับก็เพิ่งหยุดเมื่อสักครู่นี้นะฮะในขณะนี้เอง แม้ว่าฝนจะตกอยู่ก็ยังมีความพยายามที่จะใช้แสงเลเซอร์ยิงเข้ามานะครับก็ฝาก สื่อมวลชนให้ระมัดระวังตรงนี้ด้วยเนื่องจากว่าแสงเลเซอร์นั้นเป็นแสงที่มีอันตรายครับ มีคำถามอะไรเพิ่มเติม
มีความกังวลอะไรเป็นพิเศษในวันนี้ไหมครับผม
คืออยากจะฝากให้กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นได้ยุติการชุมนุมแล้วก็กลับบ้านนะครับเนื่องจากว่า ตอนนี้เองสถานการณ์ในเรื่องของการแพร่ระบาดนะครับขณะที่เองที่ทุกท่านถามคำถามก็ยังคงมีเสียงการโยนระเบิดเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นแล้วอยากจะให้กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นที่ได้รับชมรายการอยู่ได้ยุติการชุมนุมนะครับได้แยกย้ายนะครับพี่น้องประชาชนนั้นได้รับความเดือดร้อนนะครับอยากจะฝากให้ให้คำนึงถึงตรงนี้ด้วยครับ
ไม่กังวลนะครับว่าวันนี้มีการใช้
ท่านคะวันนี้นะคะมาตรการมาตรการที่เราดำเนินการอยู่นี้จะกระชับพื้นที่วันนี้จะม้วน เดียวจบหรือว่าจะค่อยๆเป็นค่อยไป
คงคงประเมินตามสถานการณ์นะครับเราพยายามที่จะให้เกิดผลกระทบกับการใช้ชีวิตประจำวันของพี่น้องประชาชนนั้นน้อยที่สุดนะครับอย่างที่นำเรียนอยู่แล้วการบังคับใช้กฎหมายต้องปฏิบัติหน้าที่ไปตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับที่เห็นอยู่แล้วว่าเราพยายามที่จะ เตือนพยายามที่จะให้ผู้ชุมนุมนั้นได้เลิกการชุมนุมแล้วก็ เลิกการก่อความวุ่นวายขึ้นในบ้านเมืองนะครับซึ่งถือว่าเป็นเป็นความผิดอยู่แล้วครับ
ท่านกังวลไหมครับว่ารูปแบบตรงนี้เนี่ยมันมีการใช้ขวดที่ผสมน้ำมันเข้ามาด้วยมันจะสร้างความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะ
ก็ในในทางการข่าวแล้วก็มีมีการข่าวลักษณะนั้นอยู่แล้วนะครับเนื่องจากว่าในเรื่องของการก่อความวุ่นวายที่เกิดขึ้นนั้นอย่างที่นำเรียนมาโดยตลอดว่าผมอยากให้ผู้ที่มาชุมนุมนั้นได้รับทราบว่าการที่ท่านออกมาชุมนุมนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่กลุ่มผู้ชุมนุมอีกส่วนหนึ่งที่ตั้งใจที่จะมาก่อความวุ่นวายในบ้านเมืองนะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความผิดบทหนักก็อยากจะให้ แยกกันให้ดีนะครับว่าในเรื่องของการ ประท้วงต่อต้านการบริหารงานของรัฐบาลก็เป็นส่วนหนึ่งก็คงมีช่องทางมี วิธีการในการแสดงออกนะครับการดำเนินการแก้ไขหาทางออกร่วมกันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสำหรับผู้ที่เตรียมอาวุธต่างๆที่เข้ามาต้องการที่จะป่วนเมืองทำให้เกิดความวุ่นวายขึ้นตรงนี้เองเจ้าที่ก็ต้องคงต้องดำเนินการอย่างเฉียบขาดเพื่อให้ดำเนินการรักษาความสงบเรียบร้อยเกิดขึ้นในบ้านเมืองได้ครับ
ท่านครับมาตรการวันนี้ช่วยยืนยันหน่อยครับว่ามันเป็นไปตามหลักการแล้วก็เราเลือกยิงเฉพาะเป้าหมายที่จะสร้างความวุ่นวายเกิดขึ้นสร้างความ
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ครับถ้าถ้าสื่อที่อยู่ในพื้นที่มาโดยตลอดนะครับหรือว่าได้รับชมการการถ่ายทอดสดมาโดยตลอดก็คงจะเห็นว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เริ่มจากมาตรการเบานะครับไปหาหนักมีการประกาศมีการแจ้งเตือนให้เลิกการชุมนุมมีการแจ้งเตือนว่าการชุมนุมของท่านนั้นผิดกฎหมายนะครับ
รุนแรงครับ
ท่านก็ทราบอยู่แล้วว่ากลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนก็ได้เริ่มใช้อาวุธที่จัดเตรียมมานะครับเข้าปะทะเข้าโจมตีเจ้าที่ตำรวจนะครับเจ้าที่ตำรวจนั้นมีความจำเป็นต้องรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับโดยใช้ เครื่องมือในการควบคุมฝูงชนนะครับที่มีการบังคับใช้กัน ในหลายๆประเทศทั่วโลกนะครับ
อย่าง
แต่วันนี้เหมือนว่าตัวแกนนำอย่างไฮโซลูกนัดเองก็โดนไปแล้วหนึ่งนัดอะค่ะจนคิ้วแตกอะค่ะท่านแนวแนวของไฮโซลูกนัดก็อยู่จากไกลจาก พื้นที่ที่เป็นแนว barrier พอสมควรค่ะ
เดี๋ยวต้องขออนุญาตตรวจสอบผมก็เห็นภาพทางโซเชียลมีเดียเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าในการชุมนุมนั้น วันนี้ที่มันมีความพิเศษก็คือว่ากลุ่มผู้ชุมนุมนั้นมีการ โจมตีเจ้าหน้าที่นะครับจากหลายแนวด้วยกันจากแนวที่มาจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแล้วก็ในส่วนที่เรายืนอยู่บริเวณสามเหลี่ยมดินแดงนี้รวมถึงบริเวณถนนวิภาวดีรังสิตขาเข้านะครับที่จะเห็นอยู่แล้วนั้นแล้วเจ้าที่ตำรวจเองก็ต้องใช้ความระมัดระวังตนเองส่วนที่สองเลยก็ต้องรักษาความสงบเรียบร้อยแล้วก็พยายามที่จะ คืนความสงบเรียบร้อยให้บ้านเมืองโดยเร็วครับ
ท่านครับการนำกำลังชุดเจ้าหน้าที่ขึ้นไปบนทางด่วนแล้วยิงใส่ฝูงชนที่ไม่ได้อยู่แนว barrier นี่ก็เป็นไปตามหลักการเช่นเดียวกันนะครับท่าน
ครับโดยหลักการนะครับในการบังคับใช้กฎหมายในการใช้เครื่องไม้เครื่องมือในการควบคุมฝูงชนโดยหลักการแล้วก็เพื่อที่จะระงับยับยั้งไม่ให้มีความก็เรียกว่ารุนแรงหรือว่ามีความเสียหายเกิดขึ้นขึ้นอีกนะครับเราก็คงจะต้องเอ่อเลือกดำเนินการอย่างระมัดระวังอยู่แล้วตรงนี้เรามีบทเรียนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วไอ้ส่วนที่ว่าจะยิงจากจุดไหนนะครับดำเนินการอย่างไรก็คงเป็นไปตามสถานการณ์คงคงตอบไม่ได้นะครับเพราะว่าในแต่ละวัน ว่าไม่ไม่ได้หมายความว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้แล้วเจ้าที่ตำรวจจะต้องขึ้นไปบนทางด่วนมันคงไม่ใช่นะครับแต่ว่าจุดไหนที่เราดำเนินการแล้วสามารถจะระงับยับยั้งไม่ให้เกิดความเสียหายไปมากกว่านี้นะครับซึ่งสื่อมวลชนเองก็ได้เห็นอยู่แล้วว่า ในช่วงหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณแยกดินแดงเองเขาจะรู้สึกอย่างไรนะครับไม่สามารถกลับบ้านในตรงเวลาก็ดีนะครับช่วงเย็นเนี่ยต้องออกมาซื้อหาอาหารและต้องกลับเข้าไปภายในเคหสถานก่อนเวลาสามทุ่มตามกฎหมายกำหนดเอาไว้นะครับเขาจะรู้สึกอย่างไรนะครับอยากให้เห็นใจตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็อยากที่นำเรียนแล้วว่าเรามีความระมัดระวังในการบังคับใช้กฎหมายอยู่แล้วครับ ครับเดี๋ยวขออนุญาตให้ระมัดระวังตัวด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงกลางคืนนี้ก็อาจจะมีการแถลงสรุปสถานการณ์ที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลอีกรอบหนึ่งนะครับก็ฝากเรียนสื่อมวลชนที่ที่สามารถไปทำข่าวได้ช่วยสื่อสารนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ทันไหมเนี่ยทัน ขอบคุณครับ ทันทันมา
เดินดู
ประกาศแจ้งเตือนครับ พี่น้องประชาชนนะครับประกาศแจ้งเตือนพี่น้องประชาชน ถ้าไม่เกี่ยวข้องกับกลุ่มผู้ชุมนุมที่ทำกิจกรรมในวันนี้ ขอให้ทุกท่านนะครับเข้าไปอยู่ในบ้านอยู่ในอาคารอย่าอยู่บนทางเท้าอย่าอยู่บนพื้นผิวการจราจรนะครับเจ้าหน้าที่นะครับจำเป็นต้องกระชับพื้นที่
ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนเจริญนะครับรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก็ชี้แจงถึงมาตรการที่
เพื่อปรับปรุงที่ในการรักษาความเรียบร้อยและความสงบภายในบ้านเมือง ก็ขอความร่วม
ดำเนินการในวันนี้นะครับท่านก็ยืนยันนะครับว่า
ขอให้ท่านแยกย้ายนะครับ
มาตรการที่ทำในวันนี้นะครับ
ไม่ออกไปนอกอาคารนะครับไม่ลงในพื้นที่การจราจรไม่อยู่บนทางเท้านะครับ เจ้าหน้าที่จำเป็นจะต้องไปทำพื้นที่ของพื้นที่ในการรักษาความเรียบร้อย ดูแลความปลอดภัยของชีวิตทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนทรัพย์สินทางราชการนะครับ เพราะตรงนี้นะครับการทำกิจกรรมของพี่น้องประชาชนนะครับผิดต่อกฎหมายนะครับ ตามพรบฉุกเฉินนะครับว่าด้วยเรื่องโรคติดต่อนะครับเนื่องจากตรงนี้นะครับกรุงเทพมหานครเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด ถ้ามีการชุมนุมมีการกิจกรรมอาจจะการสุ่มเสี่ยงนะครับ
ครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาพันตำรวจเอกกฤษณะ พัฒนเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ แถลงข่าวสรุปสถานการณ์นะครับ ก็ไล่เรียงลำดับเหตุการณ์การชุมนุมของ มวลชนในวันนี้ที่เริ่มนัดหมายกันที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแล้วก็มีการเคลื่อนขบวนมาที่สามเหลี่ยมดินแดงแห่งนี้นะครับ ก็เจ้าหน้าที่ตำรวจยืนยันในหลักการในการปฏิบัติหน้าที่ของเขานะครับในการประกาศแจ้งเตือนแล้วก็ใช้กำลัง มาตรการจากเบาไปหาหนักมีการใช้แก๊สน้ำตาแล้วก็กระสุนยางยิงใส่ผู้ชุมนุมนะครับในขณะที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจยืนยัน โดยข้อมูลของตำรวจนะครับว่ามีมวลชน แบ่งเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่มาชุมนุมขับไล่รัฐบาลกับอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่ตั้งใจมาสร้างสถานการณ์ซึ่ง ตำรวจมีความจำเป็นต้องใช้ มาตรการนะครับในการจัดการ มวลชนที่ต้องการมาสร้างสถานการณ์ด้วยความรุนแรง นักข่าวได้ถามนะครับว่า กรณีที่แกนนำอย่างคุณไฮโซลูกนัดเนี่ยซึ่งอยู่ตรงบริเวณ จุดมวลชนหลักนะครับที่ไม่ได้เป็นแนวปะทะเนี่ยแต่ก็ได้รับบาดเจ็บด้วยซึ่ง ทางตำรวจรองโฆษกตำรวจแจ้งนะครับว่าต้องขอไปตรวจสอบเพราะว่า ตำรวจยืนยันว่าวันนี้มีการ โจมตีตำรวจในหลายพื้นที่ในหลายจุดนะครับตำรวจให้ข้อมูลอย่างนั้นจะขอตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกอีกครั้งหนึ่งตำรวจยืนยันในมาตรการที่พวกเขาทำนะครับแล้วก็ ยืนยันในหลักการว่าการขึ้นไปบนทางด่วนแล้วก็ยิงใส่ผู้ชุมนุมเนี่ยก็เป็นยุทธวิธีตามสถานการณ์นะครับไม่สามารถที่จะตอบได้ว่า จะต้องขึ้นบนทางด่วนหรือไม่ต้องขึ้นนะครับอันนี้เป็นคำชี้แจง ล่าสุดนะครับในพื้นที่เหตุการณ์จาก รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่ง สถานการณ์ตอนนี้นะครับ ผมก็ไล่เรียงลำดับอีกครั้งหนึ่งฝนตกอย่างหนักก่อนหน้านี้นะครับ ก็ไล่เรียงมานะครับตั้งแต่ช่วง วันนี้บ่ายสามโมงนะครับมวลชน กลุ่มทะลุฟ้านัดกันอีกครั้งหนึ่งที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเพื่อที่จะมุ่งหน้ามาที่กรมทหารราบที่หนึ่งมหาเล็กรักษาพระองค์ซึ่งภายในเนี่ยเป็นบ้านพักของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี มวลชน ก็เริ่มเคลื่อนขบวนหลังจากทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์นะครับมีการเผามังคุดเผาผลไม้ที่ราคาตกต่ำแล้วก็ ทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์เสร็จก็เคลื่อน โดยการเดินเท้าจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิมา ที่แยกดินแดงแห่งนี้นะครับ การเคลื่อนมาถึงเนี่ยระหว่างการเคลื่อนก็มีการประกาศ ว่าวันนี้ตั้งใจจะมาใช้วิธีแบบสันติวิธีจะไม่ขว้างปา สิ่งของอะไรใส่ตำรวจแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับก็มีมวลชนจำนวนหนึ่งมารออยู่ตรงแนว ตู้คอนเทนเนอร์ตรงถนนวิภาวดีอยู่ก่อนแล้ว แล้วก็มีการพยายามที่จะ ดึงตู้คอนเทนเนอร์ให้ล้มออกมา จังหวะนั้นแหละครับที่เป็นจุดเริ่มของการใช้มาตรการของตำรวจในการยิงแก๊สน้ำตา แล้วก็ขึ้นไปบนทางด่วนอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ แล้วก็ยิงกระสุนยางลงมาใส่มวลชน การใช้แก๊สน้ำตาและการยิงกระสุนยางก็เกิดขึ้นเป็นระยะระยะนะครับ ระหว่างนั้นก็มวลชนก็ มีการพยายามที่จะ ขัดขืนมีการพยายามที่จะ ต่อสู้กับตำรวจแต่ว่า ที่สุดแล้วฝนตกลงมาอย่างหนัก ทำให้สถานการณ์เนี่ยเหมือนเริ่มจะเบาลงแต่ว่าหลังจากฝนตกลงมาไม่นานนะครับตำรวจก็ออกมาจากแนวคอนเทนเนอร์นะครับ แล้วก็ใช้กำลังเข้ายึดพื้นที่นะครับเพราะว่าจากฝนตกอย่างหนักเนี่ยทำให้มวลชน จำนวนมากในล่าถอย อย่างไรก็ตามครับหลังจากที่ ตำรวจเนี่ยเริ่มยิงแก๊สน้ำตาได้ไม่นานนะครับ แกนนำกลุ่มเดินทะลุฟ้าเนี่ยมีการประกาศยุติการชุมนุมทันทีแล้วก็ขอร้องให้มวลชนเนี่ย หยุดการทำร้ายเจ้าหน้าที่หยุดการขว้างปาสิ่งของนะครับหยุดการตอบโต้เจ้าหน้าที่ มวลชน บางส่วนก็เชื่อฟังครับยอมที่จะ ถอยออกไปอยู่แนวของ มวลชนที่เป็นแกนนำแต่ว่าก็ยังมีมวลชนบางส่วนที่ยังอยู่แนวหน้านะครับอยู่แนวปะทะ ก็สถานการณ์ก็ดำเนินมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนะครับตอนนี้ล่าสุดเนี่ย ตำรวจก็ยึดพื้นที่สามเหลี่ยมดินแดงไว้ได้แล้ว นะครับอาจจะมีมวลชนกระจายอยู่ตามถนนต่างๆประปรายนะครับแต่ว่าโดยรวมเนี่ยตำรวจสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์บริเวณ สามเหลี่ยมดินแดงนี้ไว้ได้แล้วมีการเอากำลังออกมายึดพื้นที่ไว้ได้สำเร็จนะครับ ก็นี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่สามเหลี่ยมดินแดงนะครับ การชุมนุมในวันนี้ จริงๆยุติอย่างเป็นทางการแล้วโดยการประกาศจากแกนนำตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นของการใช้แก๊สน้ำตาของตำรวจแต่ว่าสถานการณ์เนี่ยบานปลายออกไปนะครับจนปัจจุบันเนี่ยตำรวจสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้แล้ว และนี่คือ บรรยากาศล่าสุดนะครับการชุมนุมในวันนี้ ม็อบ สิบสาม สิงหาคม จากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิมาสิ้นสุดที่สามเหลี่ยมดินแดงเหมือนเดิมครับ ก็การชุมนุมทางการเมืองก็ยังคงมีต่อไปจากหลายหลากหลายกลุ่มนะครับวันอาทิตย์นี้ ก็มีการนัดชุมนุมเป็นคาร์ม็อบและคาร์ปาร์ค โดยคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อแล้วก็คุณสมบัติบุญงามอนงค์นะครับ ก็ต้องจับตาสถานการณ์ทางการเมืองต่อไปนะครับการชุมนุมทางการเมือง เริ่ม ถี่และเข้มข้นขึ้นนะครับหลังจาก การระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกที่สาม ทำให้การชุมนุมเนี่ย หายไปแต่ว่าตอนนี้ ความคลุกรุ่นทางการเมืองได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับควบคู่ไปกับสถานการณ์ทาง ทางโรคระบาดทางโรคโควิดที่ ยังเผชิญยังทวีความรุนแรงอยู่ ก็ The Standard ก็จะทำหน้าที่ ติดตามสถานการณ์ทุกอย่างนะครับที่เกิดขึ้นที่มีความสำคัญทั้งในทางการเมืองในทางสาธารณสุขและก็ในทางเศรษฐกิจให้คุณผู้ชมได้รับทราบ ข้อมูลข้อเท็จจริงกันต่อไปนะครับช่วงนี้ ตำรวจก็ควบคุมพื้นที่ได้แล้วนะครับอาจจะขอยุติการ รายงาน สดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ถ้ามีเหตุการณ์อะไรเรายังเกาะติดอยู่ตรงนี้อีกสักพักหนึ่งนะครับ ถ้ามีเหตุการณ์อะไรที่เป็นนัยสำคัญเนี่ยอาจจะกลับมาไลฟ์สดให้ชมอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าไม่มีเนี่ยอาจจะยุติเท่านี้นะครับเพราะว่าดูแล้วประเมินหน้างานแล้วสถานการณ์อาจจะคลี่คลายลงแล้วครับจากการกระจายกำลังยึดพื้นที่ได้ของตำรวจก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามอาจจะมีการติดขัดนะครับภาพสายไปมาเพราะว่าพื้นที่ ไม่ได้สะดวกในการ รายงานตลอดนะครับขออภัยด้วยแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามอยู่กับเรานะครับสวัสดีครับ